ປັບໜ້າดินเนาะเมื่อวานนี้ก็ทางน้องเอ็ดมื้อนี้ก็ทางอัน นี้พี่น้องเอ้ย ทางเขตของทางน้องปลาบอกเงาไหม <laughs>
ตกปะเกินอยู่แถวนี้เนาะ
มีอยู่เลยมีหามึงด้วยนี่เขาล่ออยู่เลยแถวนี้นี่ เห็นโนชานี่เราเบิ่งเห็นอยู่เลยนี่
ลูกปืนบ่แม่น บ่แม่นของอเมริกาบ่แม่นของ
เหลี่ยมเลย
อันนั้นเวียดนามเฮานี่
อ๋อโตมีศูนย์
<laughs> อะไรเก่า
แล้วก็ได้
รวมมุงทิ่มปืนตัวสุดอยู่นี่ มีฮอดลูกฮอดหยังมัน
คงว่า
ครบเซต โอ้หนาวๆพี่น้องเอ้ยเนาะว่าใส่เสื้อแขนสั้นมาซ้ำมานี่ ฟ้าฝนบ่ตกลงมานี่เนาะ ตกก็บ่ตกแห้งหรอกพี่น้องเอ้ยพอดีปล่อยปลายนี่เนาะ พบพ้อกันช่วงเวลาประมาณบ่าย 3 โมงเด้อเนาะ อยู่บ้านของทางน้องปลาพี่น้องเอ้ยเนาะ บ้านเดียวกันกับทางน้องดำที่ทางหมู่เสียงได้ช่วยเหลือเบื้องต้นเพิ่นไปก่อน ที่ว่าผ่าตัด ยังอยู่รักษาฟื้นร่างกายอยู่โรงหมอเซโปนในตอนนี้แหละพี่น้องเนาะ กล่าวสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนนะพี่น้องเด้อเนาะพบเจอกันอีกคือเก่าคือเดิมครับพ่อน้องเปลวเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ มาเยี่ยมมายามเนาะ เคสของทางน้องปลาพี่น้องเนาะก็ได้ยินว่า จะมี บ้านเฮือนซาน หลังใหม่แล้วว่าซั่นเนาะหลังเก่าน่ะ บ่เว้าถึงพี่น้องเนาะเว้าหลังใหม่ดีกว่าเนาะเพราะว่าชีวิตก็จบมาแล้วพี่น้องเอ้ยทางนั้นก็เนาะ มีแต่ว่าเฮาเว้าแนวเรื่องดีๆซอยทางน้องเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะทางนั้นก็ว่ากันไปเนาะตามที่ผู้เสียงได้ติดตามก็คือว่าจบแล้วพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มาเยี่ยมยามถามข่าวแล้วก็สิถามทางน้องปลานำเนาะเรื่องของทางน้องมาเนี่ยพี่น้องเป็นจังไดอยู่ทางนั้นกันเนาะ สิได้ขึ้นไปเยี่ยมไปยามทาง หลานเรานำเนาะบักหลาน้องกัญญาว่าซั่นเนาะนั่นก็อีกคนอีกเคสหนึงพี่น้องเนาะ เอาไปพี่น้องเข้าไปเยี่ยมไปยามถามข่าว เบิ่งนำกันเนาะเป็นจังได สิปรับหน้าดินเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานอยู่หม้องสถานที่หม้องใดเนาะพี่น้องเนาะ สภาพอากาศเนาะมื้อนี้นี่ป้าตั้งแต่เช้าพุ่นเด้พี่น้องเอ้ยเนาะบ่ทันได้ มีแดดส่องอยู่มื้อนี้เนาะครึมๆอยู่ คือบรรยากาศตอนเช้าๆซ้ำเนาะแท้จริงก็บ่าย 2บ่าย 3ได้เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ป้าโธ่เนาะ ขัดหม้อนี่เนาะ ล้างถ้วยล้างหม้อพี่น้องเอ้ยทางสาวเพิ่นก็เนาะอันนี้ เฮ็ดหยังก่อนเจ้า คัดหม้อบ่ อ๋อ โดยนี่พี่น้องเนาะป้าอันนี้เฮือนเจ้าบ่หรือว่านี่ได้นี่ล่ะ เฮือนครัวบ่ อ๋อนึกว่าอันเฮือนนอนอยู่นี่นะ อ๋อเฮือนหลังนี่บ่ เฮือนหลังนี่เนาะอันนี้หม่องเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเจ้านี่เนาะ
ตัวนั้นก็แม่น
อ๋อเฮือนหลังนั้นก็แม่นบ่ โอ้หลายหลังแท้นี่เนาะ โธ่อันหนึ่งเข้าบ่ โธ่พี่น้องเอ้ยเนาะ คือว่าเจ้าน่ะมีลูกน้อยใช่บ่ เอาเพราะว่ามาเมื่อนั้นเห็นเพิ่นอุ้มลูกน้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาให้เพิ่นหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำก่อนพี่น้องเอ้ยพุ่นละเข้าไปหาทาง น้องปลาก่อนเนาะ เป็นบ้านใกล้เฮือนเคียง บ้านพี่เมืองนอกเนาะ อันนี้ขุดเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยแต่ว่าปฐมเนาะ หม่องไหนเด้หม่องสิปลุกเฮือนนี่เนาะ สถานที่ เนาะ โอ้ไม้ก็มาแล้วนี่เนาะ มีแต่เส้นงามๆ ว้าวใส่เนาะอยู่ใส่นี่ อยู่บ่เนาะ น้องปลาอยู่บ่ อ๋ออยู่พี่บ่หลังนี่บ่ เฮือนหลังโคตรเนาะพี่น้องเอ้ย โอ้เฮ็ดหยังเด้อยู่เทิงนี่เบิ่งฮะ ส่องเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย เนาะถือว่ารอบที่สองเด้นี่เนาะมารอบก่อนหน้าน่ะเพิ่นเลี้ยงกับข้าวกับน้ำเนาะหาในอยู่ในกิน มารอบนี้ โอ้มืดแท้นี่ อ่ะเปิดนี่ก่อนเนาะ ป๊ามันคือมืดแท้ล่ะนี่ โอ้ย
สบายดี
โดยเนาะ ป๊าหน้าใสกว่าเก่ามาบัดนี้เนาะ คือผู้สาวอยู่ดอบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะเอาบ่เชียงขออนุญาตในเด้อนี่ไม่แน่ แต่ว่ามันมืดเนาะ
โดย
ครึ้มฟ้าในมื้อนี้ก็เนาะครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือฝนสิตกนี่แต่ว่าก็ตกบ่แห้ง ตกพอปล่อยปลาย เจ้าก็ยังนอนอยู่นี่แม่นบ่ล่ะ
โดย นอนอยู่นี่
นอนอยู่นี่เนาะกับลูกบ่
โดย
นอนกับลูกสองคนเนาะ
โดย
เอามาพี่ก่อนใช้ลูกเจ้าไปใช้ซะ
ไปเล่น
เอาพี่น้องเอ้ยก่อน โอ้เสียงหลังแท้นี่ โอ้ยอ่ะลงมาพี่ก่อนก็ได้ล่ะมาเยี่ยมยาม
ไว้ พายเอ้ย
<laughs>
สวัสดีนะสวัสดีนะบ่าว
ใช้อยู่ใช้
นี่ <laughs> เฝ้าดิเดี๋ยว
ไปพี่
เฝ้าดิ
<laughs>
เต้นดิ
นี่เด้เนาะมันยังคือไล่รถงามแท้นะ
ดาราสวัสดีเลย
โอ้ยลูก คือไล่รถงามแท้นะ
รถเขา
เดี๋ยวอ้าวเดี๋ยวให้เพิ่นดินนี่ก็ได้ปะไปพุ่นก็ได้ไปเมืองเฮือนเจ้าพุ่นก็ได้ โอ้ได้ไม้มาเด้เนาะ
โดย
แม่นบ่ไม้เจ้าบ่
แม่นไม่ค่อยนี่
โอ้เพิ่นมาส่งแต่จักโมงอันนี้ล่ะ
ไม่เบาวิลีมาส่ง
เสาอันแม่นบ่เลยนี่บ่
โดย
เป็นไม้เส้นเนาะ เนาะ ไม้48เนาะยาว4เมตรเด้อนี่
โดย
งามๆพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮือนเจ้านี่สิเฮ็ดจักต้นก่อนล่ะจักเสา
เก้าเสา
เก้าบ่
โดย
ซ้ำกันบ่กับเฮือนหลังที่เคยเฮ็ดผ่านมา
บ่ได้ซ้ำกัน
ตัวนั้นจักเสาซะ
หก
ตัวนั้น6
โดย
อ๋อตัวนี้นี่สิใหญ่กว่าเด้นี่เนาะ
โดย
แม่นนี่แหละนี่เนาะเอาเนาะ เป็นไม้เส้นไม้หยังเนาะบัดนี้ยังขาดหยังแน่ซะละ
ขาด <laughs> เฮาก็ยังบ่ฮู้คือกัน
แต่ว่ามีแต่อันเห็นแต่ไม้ซ้ำนี่ก่อนเนาะ
โดย
โดย พอดีกันเนี่ยทางบ่จันกับเพิ่นคือสิดำเนินการซอยเคสของทางน้องปลานำเนาะ
โดย
แต่ว่าเรื่องงบในการสร้างนี่เฮายังบ่ฮู้พี่น้องว่ามีหยังแน่เพราะว่าถามทางน้องเพิ่นนี่ก็ บ่ได้ฮู้เนาะ
โดย
ว่าขาดหยังแน่เพราะว่าทางทีมงานก็บ่ได้แจ้งว่า มีหยังขาดหยังขาดหยังเนาะ
โดย
เดี๋ยวติดตามเบิ่งนำกันหั่นแหละเนาะยินดีนำพี่น้องเอ้ย
โดย
คือว่าไปหาหน่อไม้ซะบ่มื้อเช้านี่
โดยไปหาหน่อไม้
มารอบนึงแล้วบ่เห็น ไปกับไผนั่นล่ะ
ไปกับหมู่
ได้หลายอยู่บ่
หลาย
หามาขายบ่คือหามา
เฮาบ่ได้ไปขายกิน
กินเองนี่บ่
โดย ไปขายจักจะไปขายอยู่ไส
บ่ฮู้ความขายเนาะ
โดย
เนาะ ให้ลูกเจ้าไปเล่นพุทธก่อนก็ได้
มาไปเลยเมื่อกี้อ่ะบ่ได้เลยเมื่อกี้
เอาเนาะ สวัสดีเด้อว่าจันเด้อ
โดย
<laughs> ยันว่าสิเข้าไปยันว่าคุยเวียกกินนี้สิดอกก็เลย
เรื่องปรับดินน้ำเพิ่นอยู่
โอ้โดย
ว่าสิเอาเพิ่นมาปรับหน้าดินให้ก่อนจังสิตั้งเฮือนนะ
เดี๋ยวไปใส่ย่างไปพุ่นก่อนก็จะไปน้ำไม้เพิ่นก่อน
มันยังบ่เพียงเนาะ แล้วก็ไม้และไม้ก็ยังบ่พอ ເຮົາຊິເຮັດໃຫ້ເພິ່ນແບບເກົ້າເສົາຫັ້ນນະ.
ໄມ້ຍັງບໍ່ໄດ້ພໍບໍ່ ບໍ່ຈັນ?
ຍັງ
ໂອ້
ມັນຕ້ອງໄດ້ສັ່ງອີກ.
ຕ້ອງສັ່ງເພີ່ມເນາະ ວ່າຢູ່
ແຕ່ໄມ້ 48 ນີ້ແຫຼະບໍ່ພໍກະຊິສັ່ງໄມ້ 48 ອີກ ກະຍັງບໍ່ຫຼາຍດອກ.
ໄມ້ສີ່
ເສົາ
ກັບເສົາ
ເສົາວາວິນນີ້ເພິ່ນສັ່ງມາແຄ່ຫົກຕົ້ນ ເຮົາຕ້ອງສັ່ງອີກສາມ.
ອໍ ຍັງຂາດຢູ່ເນາະ.
ແມ່ນ.
ມາເພີ່ມອີກສາມ.
ນີ້ແຫຼະ ໃຫ້ເພິ່ນລອງເບິ່ງ
ຄຸຍອັນແບບປັບໜ້າດິນບໍ່? ແມ່ນ. ຂຸດເອງບໍ່ນີ້ນະ?
ລົດມາກະມັນບໍ່ໄດ້ຫຼາຍນະ ກໍເລີຍໃຫ້ເພິ່ນຈ້າງຄົນໃນບ້ານນີ້ແຫຼະ.
ພໍກະເທີນເນາະ.
ແມ່ນ. ຮະ?
ລາວວ່າໃຫ້ແທກກ່ອນ.
ແທກ
ເລີຍແຫຼະ ມັນແທກກໍໄດ້ ບໍ່ເປັນຫຍັງ.
ແທກເດີ່ນຫັ້ນບໍ່?
ເອີ ມັນແຕ່ໝ່ອງນີ້ແຫຼະເດີ່ນເນາະ.
ເອີ
ບໍ່ຕ້ອງແທກຫຍັງລະ. ແມ່ນໆ.
ເອີ ອ່ະ ມາພີ້
ອັນນີ້
ລະວັງອັນນັ້ນເດີເນາະ ຂຸດນີ້ ຄືມື້ນັ້ນ <laughs> ທາງນ້ອງປາ
<laughs>
ລະເບີດໄດ້.
ລະເບີດໂດຍ.
ຮະ?
ມັນແຕກ ໃຫ້ມັນແຕກຢູ່ນີ້.
ລະເບີດໃຫ້ມັນແຕກຢູ່ນີ້
ແຕກຢູ່ນີ້ເລີຍ. ໂອ້ຍເນາະ ຢ່າໄປເວົ້າໄດ໋. ເອີ ອັນໝາກຂຽບມັນເດ້ເນາະ. ໃຊ້ເຮັດນຳກັນຈັກຄົນອັນນີ້?
ເບິ່ງເຖາະໄປ ກວກອ່ະ.
ແບບຂຸດກັນເອງນະ ຂຸດ
ອໍ
ໃຫ້ເພິ່ນມີວຽກມີງານນຳແດ່
ຕ່າງແບບພໍໄດ້ເຮັດວຽກເຮັດງານເນາະ.
ໂດຍ ເພາະວ່າເພິ່ນກໍບໍ່ມີວຽກ ວ່າງວຽກ ແລ້ວກໍເຮົາກໍຈັດສັນ
ບົວເບິ່ນອະກີສວນ.
ຖ້າຊິເອົາລົດມາກໍໄຖບາດ
ໄມ່ໂອນນີ້
ປາດໄປນີ້
ຜູ້ດີກະເທີນເນາະ.
ວ່າມັນ ຢ້ານເພິ່ນບໍ່ມາໃນງານມັນໜ້ອຍນະ.
ແມ່ນໆ.
ໂອ້ ໂຣກຊວນເຕົ້າ
ເນາະ ປູກພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຂຸດຕ່ຳໆຢູ່ນີ້. ເອີ ເອົາເນາະ
ປູກເຕັມຊັກ
ໂອ້
ຊັກ
ປັບໜ້າດິນເນາະ ມື້ວານນີ້ກໍທາງນ້ອງເອັດ ມື້ນີ້ກໍທາງອັນນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ທາງເຂດຂອງທາງນ້ອງປາ. ຫຍັບໄໝລະ ຫຍັບມາ ພີ້ມາຝັ່ງນີ້ເຈົ້ານະ ລາວຂຸດຢູ່. ໝາກຈົກບໍ່ມີບໍ່?
ບໍ່ມີ.
ເອີ ຊິປຸກກັນຢູ່ໃນໂຊນນີ້ແຫຼະເນາະ.
ໂດຍ.
ມີແຕ່ວ່າເຮົາຂຸດລົງໄປພຸ້ນ ສະລົງໄປພຸ້ນເນາະ.
ໂດຍ.
ເພິ່ນມາໂອ້ລົມກັນເລື່ອງຂຸດປັບໜ້າດິນເພິ່ນພີ່ນ້ອງເນາະ. ນີ້ແຫຼະ ແມ່ນເບິດເລີຍເນາະ ອັນທີ່ຮອດທີ່ແລ້ວ ສະລົງມາມັນກໍບໍ່ໄດ້ຫຼາຍນະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ທາງບໍ່ຈັນກໍນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ດຳເນີນການປັບຕົວນີ້ເນາະ.
ມັນໜ້ອຍ ຍັງບໍ່ມາໃຫ້ນະ.
ແຊນ ເອົາສຽງຂໍໄມກ່ອນກໍໄດ້ ດຽວໄປຫາພໍ່ເຈົ້າກ່ອນເນາະ.
ໂດຍ. ອາຄືເນຍ ເອົານອບັດເພງ
ເພິ່ນເປີດເພງເນາະ.
เปิดเพลงแตกโคบอยู่นี่
อืม
ได้อยู่บ่บ่จัน
แล้ว
ได้อยู่ดอกเนาะ ปลุกฮอดพี่บ่
บ่แล้วนี่นะเดินเรานี่มัน
ฮะ อันคอกแว่นี่บ่ได้แม่นบ่บ่จัน
แม่นค่าคอกแว่มานี่ได้ทีแล้ว
อันบ่ได้ฮอดลุ่มพุ่นบ่
ฮอดตอนะตอท่านตอน้ำบอลหน้าปอแล้วฮะ
โอ
ที่เราเที่ยว้มัน เที่ยวไปนี้
ถือว่าพอดีแล้วอ่อนเก้าต้นเนาะ
เฮ็ดทรงขึ้นไปประมาณนี้อันนี้ก็แม่นไปเลย
แต่ขุดเอาขี้ดินตัวนี้เนาะ
ตีน ดูน้องๆน้อยๆเพิ่นนี่ฮอดพุ้น มีแต่ซาฮอดมุงน้องปลาพุ่น ก็พุ่น พอดีนะเป็น เก้าต้นนี่ก็พอดีเต็มเลย
พอดีเต็มเนาะคันว่าข้างหลังพี่กับห้องน้ำห้องในบ่อนาคตเนาะ
พี่ก็เฮ็ดห้องน้ำห้องในก็ได้ หม่องคอกแว่เรานี่ อันนั้นก็สิเป็นเฮือนน้องลูกเรา เฮือนลูก เฮือนอ้ายของน้องปลาเพิ่นบ่เฮือนไผ
แม่นแหละ
เฮือนอ้าย นี่เด้มันต่อไฟมาอันเดียวกัน
เป็นครอบครัวเดียวกันเนาะหันสิเว้ากัน เอาเนาะขุด นำกันคนสองคนนี่เนาะ
เรา
โอ้
มีทีมงานเราอยู่
เดี๋ยวคนตามมาเนาะ
บางไหนถือระเบิดได้
ระวังเด้อมื้อนั้นน่ะน้องปลาเก็บอยู่ฮะ
ระเบิดบ่
จักอันจักแม่นยังบ่พอจะเก็บมื้อนั้นน่ะ
ระเบิดสกัดอันนั้นแลบมันแลบลูกปืน
แต่ลูกปืนเนี่ยว่าจัน
ปืนใหญ่
แม่นแหละ
ลูกปืนนั่นอากาแบบ
บ่แม่นอากาอันนั้น
เป็น อันอิหยังก็
2 มิลลิเจ็ด
บักเงาไหม
<laughs> ลูกปะเกินอยู่แถวนี้เนาะ
มีอยู่เลยมีหามึงด้วยนี่เขารออยู่เลยแถวนี้นี่ เป็นโนชานี่เราเบิ่งเห็นอยู่เลยนี่ ตุบเห็นอยู่เลยนี่เนาะ
เตะเนาะ เป่าชาวนายเรียกมันสิ
โอ้แล้วแล้วมื้อนี้เนาะขุดนี่เนาะ
ว่าแล้วเราว่าให้แล้วมื้อใดเรา
อ๋อ
ว่าให้แล้วสามมื้อก็แล้วสามมื้อเรา
ห้อย แล้วมื้อนี้แล้วแล้วกัน
เฮ็ดแล้วมื้อนี้ก็แล้วมื้อนี้เราบอกนะ
<laughs>
สบายดี หนาวมื้อนี้ หิมะลาวตกมื้อนี้เนาะ เอิ้นหิมะก็บ่แม่นพี่น้องเอ้ย
เนาะเฮ็ดช่วยกันเนาะทางน้องปลา แต่ว่ามีส่วนเนาะทางเจ้า เดี๋ยวอ่ะยัน ทางน้องเจ้าเป็นได้ไปหาอยู่บ่เดี๋ยวนี้นะ
มันยังไม่ได้ไป
อันน้องซื้อหยังก็นี่มาอีกก่อนก็ได้ ทางน้อง น้องมาบ่
โดย
อ๋อ น้องฮอนด้าได้สบ่ได้ไปเยี่ยมไปยามบ่
บ่ได้ไป สาวฮอนดาก็เมื่อแล้วแต่เห็นน้องมา
บ่ได้อยู่นำกันแล้วเดี๋ยวนี้เนาะ
โดย
อ๋อ
<laughs> นายยืนเอาไปสบายดีตอนนี้นายสบายดีนี่นาย
บอกแล้วแน่ บอกแล้วสบายดีแน่
อันเอาไปสบายดีตังกอง <laughs> เราโห
มาใส่เลยพี่น้องควันลุกกว่าอยู่เนาะ
เสื้อก็ขาดแท้เนาะ
<laughs> ไปพากับเสื้อนี่
ไปป้ากับเสื้อตัวนี้
โดย
หาอยู่หากินเสื้อตัวนี้บ่เลยเนาะ
โดย
<laughs>
<laughs> อันนี้
โอ้เนาะผ้าผลก็ตกซ้ำอันนี้เนาะ
โดย
เฮ้ยน้องเอ้ย
<laughs> เสื้อขาดก็บ่อยากเปลี่ยน
บ่มีบ่เสื้อให้ว่าให้เราแลจักโต
เฮา เฮาก็ผูกคือกัน
<laughs> เสื้อเจ้าบ่มีบ่จักโตมาให้เราแหน่ไป
<laughs> เอาบ่มี
เสียสละได้ไปยังจักโต ให้เราใส่เนี่ยจะว่าเราดีใจนี่บ่จักแขวกระบองครับ
<laughs>
<laughs> เอาเสื้อมาให้เราไป มีอยู่บ่
เอามีเสื้อเฮานุ่งแล้วเฮาอยากให้
<laughs>
<laughs> เฮาย้านบาป
ดีใจแด้เนาะเราใส่ให้โอ้
โดย
บ่มีซ้ำบ่เสียงก็อันให้ทั้งน้องนำเพิ่นเบิดแหละ
โดย
เนาะนั่นแหละเนาะพี่น้องเอ้ยก็อยู่ในช่วงนี้ก็อยู่ในระหว่าง เบิ่งในเฮือนในซานบัดนี้เนาะ
โดย
<laughs>
นักน้องงานหินเนาะ
<laughs> ขุดแต่พี่ได้นี่เนาะปรับเคลียร์ลงไป
โดย
ยังคือจิหัวคักมาแน่แท้ <laughs> ตัว แม่เราขำย้อนนะ <laughs> เมื่อย <laughs> โอ้ย
เฮา เฮาเยี่ยมเสื้อขาดก็บ่เปลี่ยน
พูดเลยอันนี้เนาะ
โดย
ยับออกลูกเด้อเพิ่นให้เพิ่นเฮ็ดเวียกยับออกยับออก
ມີແຕ່ສ້າງມາໃຫ້ມັນເປັນຫຼ່ຽມນີ້ ແລ້ວກໍຮອດພຸ້ນແຫຼະເນາະ ຮອດຍ່າງຂຶ້ນເລີຍ.
ເຮັດວຽກເຮັດງານເນາະ.
ຍ່າງໄປເລີຍ. ອັນນີ້ເພິ່ນເຮັດຫຍັງອັນນີ້? ຂຸດລະເບີດບໍ່?
ບໍ່ ບໍ່ ຂຸດອັນນັ້ນ
ຂຸດລະເບີດ
ນີ້ ອັນນີ້
ຂຸມບິນຊື່ໆ. ແມ່ນ ແລ້ວກໍຮອດນີ້ແຫຼະ
ແລ້ວກໍລວກກວມຕົວນີ້ ຖືກຫຼັກຕົວນີ້.
ແຕ່ວ່າບໍ່ໄດ້ຮອດພຸ້ນ ໃຫ້ອ້າຍເຮັດນະ. ແມ່ນ ແຕ່ນີ້ເດີອ້າຍເດີ ຮອດນີ້ຮອດໝ່ອງ
ໄຫວບໍ່ ລາວວ່າເສື້ອກໍຍັງບໍ່ມີ.
ນີ້
ຕົວນີ້ກໍເອົາໄວ້ໃຫ້ເຂົາ
ດຽວໆ
ໂອ້ເນາະ ໂອ້ຍ ຫາເສື້ອມາໃຫ້ລາວແດ່.
ດຽວໆ ອັນວ່າຈັນຊິນັ້ນເດີ ວ່າຈັນຊິບອກກັນຈຸດແຂງເດີເນາະ.
ຂ້າງລ່າງກໍເປັນສ້ອຍຢູ່.
ໂດຍ.
ປຶບໆ ຂຶ້ນມານີ້
ຜັງຫຼັກຢູ່ນີ້ເນາະ.
ນີ້ ອັນນີ້ເນາະ
ໝາຍໄວ້ເນາະ.
ໝາຍພອກໃຫ້ເພິ່ນ
ໝາຍພອກໃຫ້ເພິ່ນຂຸດໄວ້ເນາະ.
ຊ່າງແດ່ນີ້ຄືກູ ອັນລະຈ້າງແດ່ຢູ່ນີ້.
ກ່ຽວລົງໄປພຸ້ນ
ອັນລະຈ້າງເດ້ນະ ຢູ່ນະ
ແກງລົງໄປພຸ້ນ ແກງລົງພຸ້ນເລີຍ. ເນາະ
ຊື່ແນວໃດກໍອ້າຍ ເຈົ້າຊື່ແນວໃດ?
ສີທົນໄດ້
ສີທົນໄດ້. ພໍຍັງວ່າຈະຊື່ກັນ.
ຝົນຕົກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຢ້ານແຮງເຂົ້າແຮງເຂົ້າບາດນີ້
ເນາະ.
ເພິ່ນຢາກໄດ້ລ້ານໜຶ່ງ ວ່າຊຽງເອີຍ.
ລ້ານ
ແມ່ນ ລ້ານກີບ ໂອ້ ເນາະ. ຂໍນຳກັນລາວວ່າເນາະ ຕ່າງຂໍຕ່າງ ລາວກໍບໍ່ມີວຽກເຮັດລາວວ່າ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຕ່າງຢາກໄດ້ວຽກເນາະ ພໍໄດ້ເງິນ ພໍໄດ້ລ້ຽງລູກລ້ຽງເຕົ້າ.
ແມ່ນ ອັນແຕ່ຂຸດຄືບໍ່ອາຈານບອກນີ້ແຫຼະ.
ໂອ້ ບໍ່ທຳມະດາເດ້ຊະເນາະ.
ເຈົ້າຕັງກູ ເລືອນີ້ຕະຫຼົກເລືອ
ລ້ານໜຶ່ງຕັ້ງແຕ່ຂຸດພໍໝາກລະເບີດບໍ່ກຸ້ມເດ້.
ພໍລະເບີດເຮັດໄດ້ອ້າຍ
ລະເບີດກໍຖິ້ມເອົາລະ
ຖິ້ມເອົາ ຢ້ານມັນຈະຖິ້ມບໍ່ທັນນີ້ແຫຼະເນາະ.
ໂອ້ຍ ຢ້ານຫຍັງ ມັນຢ້ານລະເບີດ ບໍ່ມີດອກ ລະເບີດໝົດແລ້ວ
ເບິດແລ້ວເນາະ.
ບໍ່ໄດ້ເດ້ເນາະ ຂຸດໄປຂຸດມາຕຶ້ມ ຕຶ້ມນີ້
ຕຶ້ມເດ້
ອັນຕະລາຍເດ້ນີ້ເນາະ.
ລະເບີດຢ້ານຫຍັງ
ເພິ່ນຖ້າໝູ່ເພິ່ນອີກຜູ້ໜຶ່ງ ກຳລັງຊ່ວງຄ່ຳພຸ້ນແຫຼະ
ສອງຄົນເນາະ.
ສອງຄົນພໍດີຊ່ອຍກັນ.
ຢ້ານແລ້ວຢູ່ມື້ແລງນີ້.
ມີແຕ່ໃຫ້ເພິ່ນເຮັດຕາມນີ້ແຫຼະ. ຕົ້ນໄມ້ນີ້ກໍເວລາຊ່າງເພິ່ນມາສາກ່ອນ ຈັ່ງໃຫ້ເພິ່ນຕັດຕອນໃໝ່ເນາະ. ນີ້ກໍຕັດລົງໃຫ້ມັນແປນ.
ເອົາ ຊ່ອຍກັນນ້ອງປາກະ.
ໂດຍ ເຮົາບໍ່ມີຈົກ.
ເອົາ ກວາດໄມ້ກວາດຕອກຊ່ອຍເພິ່ນນີ້ແຫຼະເນາະ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ເອີຍ ເບິ່ງຫາລອງມາອີກ ເຫັນນີ້ບໍ່ຈັກເນາະ.
ກິນເຂົ້າແລ້ວບໍ່ມື້ນີ້?
ກິນແລ້ວ ສະບາຍດີ.
ເອີ ເນາະ ສະບາຍດີ. ໄປໃສແລ້ວ ໄວຢູ່ພຸ້ນບໍ່?
ມາໄວ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອົາ ເລີ່ມປັບໜ້າດິນກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໃຫ້ມັນງາມໆເດີເດີ.
ສຸດໃຈໂລດບໍ່?
ເຮີ້ຍ
ຫັ້ນ
ໂອ້ຍ
ນີ້ນະ
ປືນ
ລູກປືນ
ລູກປືນ ບໍ່ແມ່ນ ບໍ່ແມ່ນຂອງອາເມລິກາ ບໍ່ແມ່ນຂອງ
ຫຼ່ຽມເລີຍ
ຫວຽດນາມເຮົານີ້.
ອະໄລເກົ່າ
ລວມມຸງຖິ້ມປືນຕົວະຊະຢູ່ນີ້ ມີຮອດລູກຮອດຫຍັງມັນ
ຄົງວ່າ
ຄົບເຊັດນະຢູ່ນີ້ນະ.
ມັນເຂົາຕີ ເຂົາເອົາໄປຂາຍເດ້ ເປັນທອກເດ້ ເປັນທອກມັນເດ້.
ຢ້ານເດ້ຂ້ອຍ.
ໂອ້ ລະວັງເດີ ລະວັງເດີອ້າຍເອີຍເນາະ. ລະມັດລະວັງເດ້ນ້ອງປາເອີຍ. ໄປຂຸດໄປຕ້ອງເພິ່ນຕຶ້ມຕັ້ມຂຶ້ນມານີ້ ໂອ້ ຈັກຊິເຮັດຈັ່ງໃດໄດ້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໄປ ອັນຕະລາຍ ອັນຕະລາຍ.
ອັນຮ້ານຄ້າເພິ່ນຢູ່ບ້ານນີ້ມີຢູ່ບໍ່ນີ້ເນາະ?
ອັນນີ້ລາຍເລືອກຈັກເດຢູ່.
ນ້ອງປາ
ຮ້ານຄ້າມີຢູ່ບໍ່?
ຮ້ານຄ້າເພິ່ນຢູ່ບ້ານນີ້ ຮ້ານຂາຍ
ພວກນ້ຳພວກຫຍັງນີ້ລະ
ເຄື່ອງຫຍັງນີ້ນະ
ມີນີ້
ມີຢູ່ບໍ່?
ໂດຍ.
ໂອ້ ເອົາ ໂອເຄຊະເນາະ ເພາະວ່ານີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ດຽວໄປອັນນີ້ໃຫ້ທາງນ້ອງເພິ່ນກ່ອນ. ອ່ະເນາະ.
ເອົາ ລູກໃຫ້ຫຼານດີນີ້ແຫຼະເນາະ ງາມກໍງາມຂອງລູກຂອງຫຼານນີ້ແຫຼະ. ກິນກັນນຳກັນຢູ່ນີ້
<laughs>
ປາກໍຊ່ອຍກັນ
ຊ່ອຍໆກັນເນາະ.
ໂດຍ.
ເອົາ ອັນນ້ອງປາ ເອົາໄປຊື້ນ້ຳມາໃຫ້ທາງອ້າຍເພິ່ນນີ້ເດີ ກັບຊຸມເຈົ້າໃຫ້ໄດ້ກິນນຳກັນ. ບັດ
ດາວໂດແມ່ນວ່ານີ້
ອ່ະ ກິນຫຍັງອ້າຍ? ບອກເພິ່ນເອົາເດີ ກະທິງແດງບໍ່?
ທິງແດງດົງຢວນນະ.
ເອີ ດຽວ ເອົາລະ
60 ເອ ເຊກລ້ອງນີ້.
ດຽວບໍ່ຊຽງຂໍໄມ້ເນີ້ຍ. ໂອ້ ຄອນແທ້ບັດນີ້ເນາະ. ໂອເຄ ອ່ະເນາະ ໄປຊື້ນ້ຳມາໃຫ້ລາວ ຊ່ອຍກັນອີກແຮງໜຶ່ງ. ໂອ້ ເນາະ ຍິນດີກັບນ້ອງເພິ່ນອີກເທື່ອໜຶ່ງເນາະ ໄດ້ເຮືອນໄດ້ຊານແຫຼະ.
ຍັບເດີ ລາວຂຶ້ນນີ້ໄດ້ ຂອງລາວຂຶ້ນນີ້ໄດ້.
<laughs>
ເນາະ
ຫາເສື້ອມາໃຫ້ລາວໃໝ່ແດ່ຫະ.
ລະວັງເດີ ຄ່ອຍໆເດີ ຄ່ອຍ ມັນເຫັນມັນເປັນເຫຼັກເປັນລາແລ້ວ ຢຸດກ່ອນ.
ຄືຫຼັງ ຄືຫຼັງແກັກລົດກິນນີ້ບໍ່?
ແຕກຕຸ້ມຕັ້ມເລີຍ ອັນຕະລາຍ ເພາະວ່າເມືອງເຊໂປນນີ້ຫຼາຍຂະໜາດເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແມ່ນ ເນາະ ຫຼາຍແຮງ
ຕິດຊາຍແດນຫວຽດເດ້ ໝ່ອງຈຸດທີ່ລົບສົງຄາມ. ເຫັນອີກແລ້ວຫະ.
ເຫັນບໍ່?
ແມ່ນບໍ່ອັນນັ້ນນະ? ອໍ ຂອງແກ້ວເນາະ.
ພໍ່ ອັນມີຜ້າບໍ່ພໍ່? ມີ ເອົາຜ້າອັນມາພັນງາຕົວນັ້ນຄັບ.
ເອົາເນາະ ອັນນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ໃຫ້ເພິ່ນເຮັດວຽກເຮັດງານກ່ອນບັດນີ້ เดินทางก่อน ยินว่าทางประธานป้องเพิ่นสิเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำว่าซั่น้
โอ เพิ่นสิเลี้ยงข้าวบ่ บ่เสียง
ว่าอยู่เฮือน ห้านเอื้อยอารมณ์ดี และ
พ้อกันอยู่พุ่นแล้วซั่น
นั่นกัน พ้อกันอยู่พุ่นเนาะ
เดี๋ยวอาจารย์ตามไป
ไปสาขอตัวเดินทางก่อนเด้อสาวอาจารย์เด้อ
โดยเนาะ ขอบใจว่าเสียงหลายๆเด้อ
โดย ไปเนาะ
เบิ่งว่านั่นช่วยกันพี่น้องเอ้ยเนาะ บ้านอีกหลังหนึ่งที่
เรื่องงบนี่ยังขาดหลายเนาะ
แม่น ยังค่าช่างเนาะ ค่าช่างกะ คำว่าเอาทางทีมงานของบ่าวจันนี่กะ 15 ล้าน แล้วกะยังหลายอย่างอยู่เนาะ ไม้เสลงเสลา แผ่นบงกุงบงกบยังเบิดนะเนาะ
เพราะว่ามันเอาง่ายๆ แค่เริ่มต้นเนาะ แม่น ยังบ่ได้มีหยังเลย
ทางบ่าววิลลี่เพิ่นเติมอีกว่าเพิ่นมีส่ำใดแล้ว โดย โดยพ่อ
ไปซะเด้อ เดินทางก่อนซะเด้อ
โดย โดย โดย
โดย โดย ไป โดย เอาไปก็เด้อพ่อเด้อ โดย โดย เอาเนาะ โอ้ ผู้ทางน้องๆ เพิ่นเนาะ ให้เพิ่นเฮ็ดเวียกก่อนเด้อ ไปเนาะ พี่น้องเอ้ยเนาะ ขอตัวเดินทางไปต่อก่อน บัดนี้ทางพ่อน้องเปลวก่อนเนาะ มาเยี่ยมมายาม มาเบิ่งนำกันนี่แหละพี่น้องเนาะ กำลังเริ่มบุกเบิก ปรับสถานที่เนาะ เริ่มจะปลูกจะสร้างบ้านเฮือนซาน ค่อยเฮ็ดค่อยไป นี่ก็เป็นอีกเคสหนึ่งเนาะ เท่ากับ เล่าเรื่องใหม่เนาะ คันสิเว้ากับพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าตอนนี้ลาวก็เป็นโสดแล้วพี่น้องเอ้ย มีผู้ใหญ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ มีผู้ใหญ่อันอยู่ทางเวียงจันทน์เพิ่นโทรมาหาบ่เสียงมื้อเช้านี่ เพิ่นว่าอยากติดต่อกับน้องปลาว่าซั่น น้องปลาก็มาแล้ว น้องปลามานี่ก่อน โดย โดย ใส่ก็ซื้อมาสองป๋องอะนะ
เฮาซื้อสองป๋อง
เอา เจ้าบ่ได้กินบ่ ใส่คือบ่ซื้อนมซื้อหยังมา
เฮาอยากกิน
โดย โดย บ่ เอาไว้โลด เอาไว้ซื้อให้ลาวต่ออีกโลดเด้อ
เอาให้ลาว
โดย เอาไว้ซื้ออีกต่ออีกก็ได้
ขอบใจ
เพราะว่ายังบ่ทันได้แล้วอยู่ อีกกำลังใจหนึ่งเด้อ โดย อันถามบ่ต้องเว้ายาวเด้อ ถามสั้นๆ เด้อ โดย มีอันผู้ใหญ่เพิ่นอยู่ทางเวียงจันทน์ เพิ่นอยากได้เบอร์โทรเจ้า เจ้าสิแจกอยู่บ่
<laughs> แจก
แจกบ่
โดย
โอ้ โดย โดย คันนั้นก็เดี๋ยวสิ อันนี้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าอันเพิ่นอยากได้เบอร์โทร แต่ว่าเพิ่นอยากติดต่อหาทางน้องปลาว่าซั่น อยากคุยนำว่าซั่นพี่น้องเอ้ย เพิ่นติดตามมาก็ถามเบิ่งคุยเบิ่งน้องเพิ่นก่อนได้ว่าเพิ่นสิโอเคนำบ่
โอเค
ทางผู้ว่าเวียงจันทน์เนาะ
โดย
นครหลวงเฮาพุ้นแหละพี่น้องเอ้ย เอา โอเคเด้อสาวน้องเด้อ โดย โดย เอา เดี๋ยวจังนี่นำกันเนาะ โดย บ่เสียงเดินทางก่อนบัดนี้เด้อ เพราะว่ายังบ่ทันได้กลับดอก สิขึ้นไปพุ้นแหละ วัดสะแลวก่อน โดย ไป ไปได้เอาไปเอาน้ำไปให้เราโลดเนาะ เอาเนาะ เรื่องราวนี่ก็จังว่ากันพี่น้องเนาะ ทางน้องเพิ่นก็ ยอมให้เบอร์โทรเนาะ มีผู้ใหญ่พี่น้องเนาะเพิ่นติดต่อมาเพิ่นอยาก อุปถัมภ์ค้ำชูหรือว่าจังใดนี่แหละพี่น้องเพิ่นก็บ่ได้เว้าหยังหลายเพิ่นแค่ว่าอยากได้เบอร์โทรอยากติดต่อเล่นนำเนาะแต่บ่เชียงก็ยังให้คำตอบบ่ได้ ถามทางน้องเพิ่นก็ประมาณนี้แหละเพิ่นก็บอกเนาะพี่น้องเนาะมีแต่ว่าการนี่เนาะเรื่องบ้านเฮือนซานก็ยังขาดงบประมาณหลายเนาะพี่น้องเนาะ บ้านน้องปลานี่แหละพี่น้องเอ้ยติดตามรับชมเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะว่าสิได้ ส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ดีมีแฮงร่ำรวยเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะเยี่ยมยามทำข่าวทางน้องเพิ่นคลิปนี้ลาก่อนเนาะพี่น้องเนาะสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อ